เป็นจุ่มอยู่เนาะ
โอ้ยแห่งญาติบ่ได้เก็บอยู่
รออะไรล่ะ
เอาดอกเห็ดนะ
เก็บเห็ด
เรียงแถวแล้วกัน
เห็ดผึ้งชาติดอกสวยๆเนาะลง ตัดเลยเนาะ
ตัดละ งามขนาดเนาะมันนี่เนาะ
งามขนาด
ถึงป่าแตกก็ยังหมานคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย
สรุปผลงานเลยจ้ะ สรุป สวัสดีครับ ครับอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้อง วันนี้ขึ้นมาที่เขายิ่งหมี มาจอบเห็ดอีกพี่น้อง นี่
อ๋อ เป็นจุ่มเลยตัวเนี้ย งามเลย
เห็ดผึ้งคาม
เดี๋ยว ดอกงามงาม
เป็นเงา
มีอีกไหมอ่ะ
เห็นอีกดอกข้างหน้า
เห็ดมาแต่หัวเช้าเลยเนาะ
หัวมืด
หัวมืด <laughs> งามขนาดเบิ่งดอกเห็ดก็ได้ ห่างอวบแท้ๆ โอ้ย ดอกน้อยปิดไว้แท้ๆ เท่า โอ้ย บานแล้วเนี่ย อย่าขมจักหน่อย
ถ้าใครชอบขมเก็บได้ แต่เราเอาไปทำเชื้อ
เนาะ เอาไว้ปีหน้าเนาะเท่าเนาะ
ตกตุ่มแม่งเต็มเลย
ไปเอาไป เอาไป ไป ไป ปุ่น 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 ปุ่น
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
บานเลย นั่น นั่น อันอย่าขมนะเท่าไอ้รุ่นนั่นนะ เอาติ เจ้าจะไปเฮ็ดเชื้อเจ้าบ่ เฮ็ดเชื้ออัน
ลองไปฝังดู
นี่ดอกน้อยเนี่ย
เห็นไหม
เห็น เห็นนะ
แต่ทำไมไม่เปิดแฟลชตกลง
เห็นอยู่เนี่ย ดอกบางใหญ่เลยคนน่ะ อย่าขึ้นลาไหมน่ะ
ไม่ขึ้นลา
ถ้าขึ้นลาเราเอาบ่ได้เลยอันนี้ อย่าขมเลย นี่ไหม
นี่ นี่
อ๋อ เรียงแถวเลยก่อน เอานะก็ได้ โอ้ย ล่มเลย เอาได้ในดอกนะเห็นไหมนะ
เห็น เห็น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้เรียงแถวเลย เดี๋ยว
นี่
ก็ได้กันคอยจะตายแล้วสิ นี่นะตัวนี้นี่เอาดอกนี้กัน โอ้เรียงแถวเลยตัวนี้
หนามก็พอหนามตกลงไหม
ดอกนี้ก็ยังกำลังโผล่เห็นไหมนั่นน่ะ มีอีกบ่ทับไปนะ
เอาไหนวะ
โอ้ มาดิ
เอานี่
โอ้สองดอกเรียงเลย ดอกงามขนาด โอ้อันนี้เจ้าบ่เอาเอ่ยนี่ เอาไว้ก่อน มีแค่นั้นแหละดอกยังน้อยอยู่ก็มี
เห็ดผึ้งคามดอกเล็กๆนี่
กำลังออกเห็ดผึ้งคาม คนทางเทิงบอกคอยบอกมันจะไปเบิ่งทางเทิงมีไหมก่อน
นะ
เขี่ยป่ะ ที่เด็กสักดอก นี่อีกป่ะ
สองดอก ข้างหน้าพวก
โอ้หมู่เดียวอ่ะ งามงามป่ะ พี่ดอกข้างพี่กันยัง เอ๊ะ ว่ามีอีกบ่น้ำใบตอง
มี
เอาเห็ดเชื่อคนซะตัวนี้ เอาเห็ดเชื่อคนได้
แต่ ก็ยังนั่นอยู่เลย
ฮะ โอ้ยังบ่วันปานใด สองดอกคู่เลยจ้ะเอาได้
ตัดเลยเนาะ
ตัดละ ป้าดดอกว่าไง ที่ใด
ปวดฝั่งนู้น
ดอกสวย อือฮึ ตัวนั้นเอาไปได้ละ ก็ดอกเดียวเนาะ ป้าดอกนี้ดอกพวกไง
เห็ดผึ้งชาติ นี่ดอกนี้ดอก เห็นไหม ขาคนอยากไปอย่างนี้เนาะ
เจ๊ทอง
สี่ดอก ข้างหลังพวก
มีอีกบ่ทาง ดอกยังน้อยอยู่
อยู่ข้างหน้าเนาะ
อยากแห้งๆน้อยเนาะ
น่าจะแตก
ฮะ นี่นะ โอ้ยหัวหัก
เห็ดไข่ ดอกตรงนี้ตรงนี้เอ้ย
เอาเดี๋ยวตะกร้าบ่
เอาเลย
เอาไปสวยเอาเลย โอ้ย กองอยู่เลยอยู่ โอ้ยแห้งยันบ่ได้เก็บอยู่
รออะไรล่ะ
คนก็มาหลายด้วยนะ เสียงปากห้อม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 อยู่ งามขนาดเลยนะ เออ
ตะกร้าจะมาใกล้ๆหน่อยนึง
มาดูวิทย์นะ เห็ดผึ้งคาม ได้เลย
ไฟฉายนี่เกะกะจังเลย
ตัวเดียวนะวะ
จะเต็มตะกร้าแล้ว
งามขนาด อุ้ย เห็ดมันเลี้ยวเลย เห็ดพวก โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน มา เห็นมั้ยนะ เป็นแห้งๆ มันก็ขึงไปเลย นี่ไหม คนดอกน้อยอย่างไรอะ ปิดไว้ก่อนก็ได้ดอกน้อยไม่ต้องเอา
ไม่ปิด
พอ
นี่ นี่ ไป อื้อหือ
มีไหม พี่เอ้ยเอาเลยค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้
อ๋อ
โอ้ย ดีแต่บ่เหยียบเนาะ
แบบนี้ นี่สวย โอ้ย หมานขนาดเลย จะเต็มตะกร้าแล้ว
ดอกดาวกระจาย เอาดอกนี้นะ
เก็บเห็ด <laughs> มีดไม่คมแล้ว
ตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยว เข้าไปใกล้ๆ กัน อ่ะ เอาเลยจ้ะ
อื้อหือ โห หลุดอีกแล้ว เป็นจุ่มอยู่เนาะ
ยังเคลียร์บ่กองอยู่
เคลียร์ล้มกัน
มีอีกไหมนะ ใต้ใบตอง มีอีกไหม แถวตีนยำบ่มีบ่
บ่เห็น ไป โอ้ โอ้ ของญี่ปุ่นเราเต็มตะกร้าแล้ว
ดำเลยก็บ่เห็น
นี่ดิ
บ่ได้ถ่ายคลิปบ่เนี่ย
ตายอยู
ถ่ายอยู่นี่เด้
่ ดอกนั่ง
บ่ถ่ายบ่นี่
โม้ยปวกกินโอ้โอ้ ไป
ปุ่นอีหลี ปานว่าแต่บ่ได้เพิ่นไป
<laughs> คุณสะออนเห็ดเราลุง
คนลอย
ตาแตกแล้วจ้า
มีไหมปลายแถวนั้น
นี่ ป่าแตกแล้วนะจ๊ะ <laughs> มานี่
นี่กำลังโผล่ให้ตัวนี้ โผล่หน่อย
โอ้จุ่มจุ่ม
โอ้
ลืออยู่ แม่ไพ่รับประกันเลยว่าบ่เห็น
จักไผข่อยก็บ่เห็นคือกันถ้าสำเร็จสำนึก เป็นจุ่มนะ
เห็นป่ะ
เห็น
นี่
ปกติบ่ได้เห็นเด้อนะ
ดอกมันสีเดียวเอาใบไม้เนาะ
แม่น งามๆจ้ะ ซ้ำดำซ้ำนึ่งบ่ได้เห็นเด้พี่น้อง ดอกความงาม ทำไมยังบ่ได้เห็นในดอกเห็ดเนี่ย เรียงแถวแล้วกัน
เห็ดผึ้งชาติดอกสวยๆเนาะทะลุ มีง่ายทะลุมา อีกหนึ่งดอกเนาะ5 ดอกเนาะ ดอกสวยๆเนาะ สนุก สองดอก มาผลงานเขาเลย มาขนาดแล้วเนาะ
จ้า
เต็มตะกร้า
แต่ว่าปลาก็แตกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ป่าแตกแล้วป่าแตกแล้ว
นั่นเลย เห็นดอกเดียว สองโอ้งามมากเลย
สองดอก ขอน้ำปกหน่อยดิ
เอาดิ
เอาแล้วเหรอ
เออ
สวย
ดอกใหญ่ เน่า
เห็ดผึ้งคาม บางคนก็เรียกเห็ดผึ้งเกาลัดเนาะ
จ้า
สีพอสีเหมือน
ไป ดอกว่าไง อันนี้เอาบ่ได้แล้วมันคือลาแล้ว
เห็ดผึ้งชาติอีกหนึ่งดอก
ดอกว่าไงแต่ว่าเนาะ
ดอกสวย เต็มตะกร้าจ้ะ มาขนาดดอกสนุก
จ้าไป มา
เห็ดผึ้งคาม
โอ้ดอกงามมันนะแต่ว่ามุกขนาดเนาะดาวเนาะ
ดอกมุก
ตัวนี้เฮ้ย
นี่
ดอก
นี่
เอาก่อน ตัวนี้
สวยๆจ้ะ
ไม่ตัวนี้เด้น้ำไปตองหรือบ่มีบ่เท่า
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
จุ่มนี่ก่อนนะ จุดดอก
สามดอก
ขึ้นลาเลยนะเอาได้อยู่ปะ
เอาได้อยู่ นี่ดอกนะ สวยๆเนาะ หยิบมาครับ
งามนั่น มีอีกไหมเราหมดแล้ว
ไม่เห็นเลย มีแค่นี้มั้ง
ดอกยังน้อยอ่ะ หมดแล้วปะ
หมด
เข้าบ่ได้
เห็ดผึ้งชาติ ดอกนี้กัน อันนี้เห็ดผึ้งคาม ดอกใหญ่ สวยๆเนาะ
จ้ะ มา
ติดหนาม ปาล์มสรุป
<laughs>
ดอกเดียว นี่
งามคักขนาดเนาะมันนี่เนาะ
งามคักขนาด
ถึงป่าแตกก็ยังหมานคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย
สรุปผลงานเลยจ้ะ สรุป คลิปนี้ถือว่าหมานสุดยอดเหมือนกันนะสรุปเนาะ ขนาดป่าแตกเลยนะพี่น้อง
โคตรมาอึกทึก
คนมากระทึก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับ ติดตามชมคลิปหน้าบ่าวต้อมจะพาไปไหน เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
จ้า
ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาหาเห็ดหรือมาทำอะไรต่อเนาะสรุปเนาะ ติดตามรับชมกันยาวๆเนาะ วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รอชมคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่าๆ
หมานสุด
พี่น้องจ้าที่เข้ามารับชม ยังบ่ถิ่มบ่ปะบ่าวต้อมกับสาวลุงเนาะจ้าเนาะ งามงามเม็ดเนาะบ่าวต้อม